มาถึงราศีกัน
ราศีกันบ้าง
ค่ะ
อ่ะมาถึงผู้ชายราศีกัน
ค่ะ
อืม
ผู้ชายราศีนี้เนี่ยชอบผู้หญิงที่สะอาด เรียบร้อยเป็น
อืม ค่ะ
ค่ะ
ระเบียบ มีความรู้มีการศึกษา
ค่ะ
ไม่ชอบผู้หญิงที่ปล่อยตัว เหมือนกับว่าเช่นแต่งตัวแบบ โสมๆมซมซ
อ๋อ จะมาเซอร์เซอร์ไม่
ปล่อย
ไม่ค่อยดูแลตัวเอง
ได้
ปล่อยให้ตัวมีกลิ่น
อืม
หรือว่าบ้านช่องเนี่ยไม่ไม่มีระเบียบเรียบร้อยไม่ได้
<laughs> อ๋อ
อืม
คือเขาเป็นคนชอบชอบระเบียบเรียบร้อยเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเจอผู้หญิงประเภทนี้เนี่ยเขาจะไม่ชอบเขาจะชอบ
ไม่เอา
อืม
ผู้หญิงที่ดูแบบ สะอาดสะอ้านเป็นระเบียบมีความรู้มีการศึกษา
ค่ะ
ค่ะ
พูดกันรู้เรื่อง
ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างอารมณ์ดีเพราะเขาต้องการชีวิตคู่ที่อบอุ่น
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเจอผู้หญิงที่ไม่ค่อยเป็นแม่บ้านแม่เรือนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบ
ค่ะ อ
อืืม
ม
อ่ะผู้หญิงราศีนี้นะคะ
สำหรับผู้หญิงราศีกัน
จ้าจ้า
มีคนบอกว่าเขาเป็นราศีกันผม
จ้า
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
<laughs>
ดูนะผู้หญิงราศีนี้เนี่ยจะกำหนดสเปคของผู้ชายไว้ในในใจของเขาเลย
อ๋อเหรอคะอ๋อเป็นยังไง
อ๋อมีมาตรฐานไว้เรียบร้อยแล้ว
อามีเลยเพราะว่าเขา
เหรอคะ
อ่า
เป็นคนเจ้าระเบียบไงในเมื่อพอพอืเขาเป็นคนเจ้าระเบียบเนี่ยเขาจะช่างเลือกเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงผู้ชายที่จะเข้ามาในชีวิตเขาจะมีสเปคไว้เลยว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม อ ม โอ้โห
อืมถ้าไม่ตรงตามนั้นล่ะ
ก็
ก็ครบค่ะ
ก็ไม่เอา
คงจะยาก
อ่ะ
โดยเฉพาะเขาจะเป็นคนที่พิถีพิถันมาก
ค่ะ
ผู้ชายคนที่เข้ามาฐานะเป็นยังไง
อืม
การแต่งตัวเป็นยังไง
อืม
อ
ครอบคืรัวเป็นยังไง
ม
ค่ะ
อืม
การกินอยู่เป็นยังไงเหมือ
ค่ะ
อืม
นกับเขาเขาต้องสกรีนหมด
อ
อืม
สกรีนหืมดว่าเอออยู่อยู่ในสเปคของเขาไหม
ม อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างหวาดระแวงแล้วก็พิถีพิถันมากกว่าทุกๆราศีเลย
อื
โอ้ยเหรอ
ม
เพราะฉะนั้นผู้ชายที่จะมาจีบ
เจ้าระเบียบนะเนี่ยเธอเนี่ย
<laughs>
ผู้ชายที่จะมาจีบผู้หญิงราศีนี้เนี่ยจะ
อืม
ค่ะ
ค่อนข้างเหมือนกับว่า ผ่านหลายด่านหน่อย
แต่ถ้าสมมุติราศีนี้เนี่ยเจอกับผู้ชายที่ชอบลักษณะนี้อยู่แล้วก็จะเข้าเข้าได้ดีเหมือน
อ๋อเดา
ใช่
กับว่าชอบผู้หญิงผู้หญิงลักษณะนี้ไงเจ้าระเบียบอะไรเงี้ยก็ต้องหาให้มันแมทกันไง
อืม
แล้วผู้หญิงราศีนี้
ก็ผู้ชายราศีกันด้วยกันไงผู้ชายราศีกันก็ชอบเจ้าระเบียบใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่แต่บางคน
ก็ไม่นะ
บางคนมันก็
ก็ไม่ผ่าน
ราศีเดียวกันก็อยู่บางทีอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ
แล้วผู้หญิงราศีนี้เป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อย
อืมขี้ใจน้อยเหรอคะอาจารย์
ไม่ใช่คิดเล็กคิดน้อย
อะไรก็นิดนึง
คือ
คิดมากโอ
ก็คิดคิดคิด
เรื่
้
คิดอย่างเงี้ยเป็นไหม
องเล็กๆอะไรเนี่ยเขาจะคิดนู่นคิดนี่
เป๊ะ
แล้วก็อะไรรู้ไหมถ้า
เป๊ะ
อะไรฮะ
ผู้ชายเนี่ยเหมือนกับว่าโกหกเขาสักเรื่องเนี่ยเอาละเดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
อืม
เลยเพราะเขาคิดนู่นคิดนี่เสร็จเดี๋ยวต้องไป โทรไปเช็คดูโทรไปเช็คดูเอ๊ะมันใช่ไหมเอ๊ะ
จินตนาการไป
อ๋อเออเหรอ
นั่นนั่น เสร็จแล้วเดี๋ยวเป็นเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปโกหืกเขา
อ ม
พูดก็พูดเรื่องจริงไปเลยถ้าโกหกแล้ว
อ๋อห้ามโกหก
ไม่ใช่คือโกหกแล้วเนี่ย
อย่าให้จับติดไว้
เขาจะไม่สบายใจพอไม่สบายใจเขาก็จะตามเหมือนกับว่า
จะ
อืม
เอาไปไหนมา
หาความจริงให้ได้
อ่าทำนองนั้นไปไหน
อ๋อ
อืม
มาบอกอาอาจจะแบบไปกับเพื่อนคนนั้นคนนี้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
โทรไปถามเพื่อน
อืมไม่ทำเปลืองค่าโทรศัพท์
อะไรอย่างนี้ลักษณะนั้นเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า อ๋อเหรอนี่ไงอยู่ในเกณฑ์เลยนะเนี่ยเธอเนี่ย
<laughs> งก งกคือคิดอย่างเดียวไม่ทำ
เออคิดอย่างเดียวใช่ไหมราศีต่อไปเป็นราศี